ว่าไม่ได้ไปโรงเรียนคือขัดสนทางทางบ้านนะคะคือ
น้องต้องหยุดการเรียนไปหนึ่งหนึ่งปีใช่ไหม
นี่คือ
หนึ่งหนึ่งปีเพราะว่าต่างบ้านไม่พร้อมที่ที่จะส่งให้เรียนเนาะ
ค่ะ
น้อง “ฟลุ๊ค” เด็กน้อยชั้น ป.สอง แม่ทำงานรับจ้างเก็บยาง มีรายได้วันละ แปดสิบ บาท ทำให้ครอบครัวไม่พร้อมที่จะส่งน้องไปโรงเรียน จนน้องต้องหยุดเรียนมาแล้วหนึ่งปี หลังทราบเรื่องราวของน้อง ผมก็ได้เดินทางมาเยี่ยมน้องที่บ้าน ทราบว่าน้องเองอยากไปโรงเรียนมาก แต่ไม่มีชุดนักเรียนใส่ ผมเลยพาน้องมาตัดผม พร้อมกับซื้อชุดนักเรียนให้ น้องบอกจะกลับไปเรียนให้เร็วที่สุด เพราะคุณครูมาตามไปโรงเรียนหลายครั้งแล้ว นอกจากชุดนักเรียนแล้ว ผมก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้อง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้น้องอีกด้วย พร้อมกับข้าวสารอาหารแห้งเล็กๆน้อยๆ ให้กับครอบครัวของน้อง เดี๋ยวเรามาดูสภาพบ้านของน้องกันครับ นี่ครับบ้านของน้อง เป็นกระท่อมเล็กๆ อยู่ในที่ดินของการรถไฟ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ลำบาก เดือดร้อน เราเติมกำลังใจให้กันครับ
วันนี้ดีใจนะคะที่ ที่หมวดไผ่มาช่วยทางบ้านแล้วก็ช่วยน้องได้เรียนหนังสือค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น้องจะไปโรงเรียนวันไหนนี่
เจ้าครับ
ไปต่อเช้าเนาะวันอังคารเนาะ ก็ น้องจะต้องตั้งใจเรียนนะนะ สัญญากับลุงนะว่าต้อง ตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของผัวของแม่นะนะ